One, two, three.
เชฟโรเลตเซลประเทศไทย เผยโฉมแคปติวาสีขาวมุก ยกระดับความสง่างามและตอบโจทย์ลูกค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกที่นิยมใช้รถสีขาวมากที่สุด โดยเลือกวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันสตรีสากลในการเปิดตัว เพราะเล็งเห็นว่าสีขาวมุกจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าผู้หญิง ให้หันมาเลือกซื้อรถอเนกประสงค์ขนาดกลางกันมากขึ้น ซึ่งในปัจจุบัน 50% ของลูกค้าใน segment นี้เป็นผู้หญิงค่ะ ด้วยกระบวนการพ่นสีแบบใหม่ของ GM สำหรับการผลิตสีขาวมุก เพื่อให้ได้สีขาวมุกที่มีความเรียบเงางาม เฉดสีสวยเป็นประกาย GM ได้ออกแบบกระบวนการพ่นสี2ส่วน ส่วนแรกพ่นสีขาว ส่วนที่2พ่นสีมุกต่อเนื่องกันไป อีกทั้งการพ่นสีขาวมุกยังมีขั้นตอนที่น้อยกว่าสีอื่นๆ ซึ่งจะสามารถช่วยประหยัดพลังงาน ลดระยะเวลาและของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตได้ ดังนั้นสีขาวมุกจึงมีทั้งความทันสมัย และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
วันนี้อยู่ในงานเปิดตัวของ Chevrolet Captiva สี Abalone White นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหนึ่งที่สำคัญนะคะ วันนี้เป็นวันสตรีสากลนะคะ ก็วันนี้อุน่าก็อยากจะให้พูดให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนนะคะ อยากให้มีความมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับ GM ของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญนะคะกับผู้หญิงนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ คนในบริษัทของเราที่เป็นผู้นำนะคะ ก็เป็นผู้หญิงด้วยเหมือนกัน แล้วก็คนทำรถใครจะคิดว่าผู้หญิงเนี่ยมีถึง 33%นะคะที่ทำงานที่โรงงานของ GM ประเทศไทยค่ะ ในส่วนของ Abalone White นะคะ แน่นอนค่ะ เวลาพูดถึง Abalone ก็ต้องพูดถึงสีวิ้งวิ้งใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสำหรับผู้หญิงของเรานะคะสำหรับสีนี้เป็นสีใหม่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยในส่วนของนอกจากมีสีใหม่แล้วเนี่ยรถของเรานะคะยังมีขนาดใหญ่นะคะ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยสามารถเก็บของต่างๆ ได้นะคะ ดูมอนะคะทำได้เยอะเลย อย่างแรกเลยเนี่ยเรามีในส่วนของ Apple CarPlay นะคะที่สามารถให้ผู้หญิงของเราเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารได้ไม่ติดขัดเลยนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องทำงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนค่ะ สร้างความมั่นใจในการขับขี่ เราต้องมีความปลอดภัยนะคะ เรามี Active Safety ไม่ว่า Side Blind Zone นะคะ หรือว่าในการช่วยถอยหลังต่างๆเนี่ยเราก็มีมาให้เต็มที่ ถ้ายังไงก็อยากจะให้ทดลองขับกันนะคะ ในส่วนของ Chevrolet Captiva Abalone White นะคะ เปิดตัวครั้งแรกนะคะที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ 29 มีนาถึง 9 เมษายนนี้ค่ะ
นอกจากนี้ภายในงาน สื่อมวลชนยังได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปการถ่ายภาพ White on Abalone White ศิลปะและแรงบันดาลใจแห่งสีขาว มุ่งสอนทักษะการถ่ายภาพด้วยการใช้แสงไฟสองรูปแบบที่มีความแตกต่างกัน เพื่อสะท้อนความสวยงามของภาพสำหรับการใช้ประโยชน์ทั่วไปและการสื่อถึงอารมณ์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งแนวคิดดังกล่าวสอดคล้องกับธีม กล้าที่จะเปลี่ยนของวันสตรีสากลประจำปีนี้ค่ะ โดยคุณพงศักดิ์ตั้งติวาจา ช่างภาพรับเชิญจากรายการ America Next Top Model และงานนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากคุณปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล นักแสดงและนางแบบชื่อดัง มาร่วมเป็นแบบให้พวกเราได้ถ่ายรูปด้วยล่ะค่ะ เตรียมพบกับเชฟโรเลตแคปติวาใหม่ ที่พร้อมจะเปิดตัวสู่สาธารณชน ที่งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 38 ระหว่างวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 9 เมษายน 2560 ที่ Impact เมืองทองธานี แล้วพบกันนะคะ